ฮัลโหลมาโช ผู้เป็นยอดเรื่องการกีฬามาแล้ว สวัสดีครับ น้องๆครับ เรื่องร้ายแรงที่สุด ซึ่งฮัลโลมาโชจะมาบอกน้องๆให้หลีกไกลๆ ก็คือยาเสพติด เพราะว่าปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่สำคัญมากของครอบครัวและสังคม โอ้ ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องร่วมมือกัน เพื่อป้องกันการติดสารเสพติดดังนี้นะครับน้องๆ เริ่มจากตัวเราก่อนนะครับ เราสามารถป้องกันการติดสารเสพติดได้โดยการไม่ทดลองเสพ ไม่เชื่อคนง่าย ไม่มั่วสุมตามแหล่งอบายมุขต่างๆ ถ้ามีปัญหาหรือไม่สบายใจอย่าเก็บไว้คนเดียว น้องๆควรปรึกษาพ่อ แม่ ครู หรือผู้ใหญ่ที่เราไว้ใจนะครับ เราต้องใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โดยการเล่นกีฬาแบบฮัลโลมาโช หรือจะอ่านหนังสือ หรือทำงานอดิเรกอื่นๆ ตามความสนใจก็ได้เช่นกัน โอ้ น้องๆควรศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการใช้ยา โทษและอันตรายจากสารเสพติด น้องๆฟังให้ดี ถ้าพบเห็นคนติดสารเสพติด ควรรีบบอกผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ทันที จะได้ให้ความช่วยเหลือแก่เขาได้นะครับ 2. การป้องกันยาเสพติดของครอบครัว ควรสอดส่องดูแลเด็ก และบุคคลในครอบครัว อย่าให้เกี่ยวข้องกับสารเสพติด อบรมสั่งสอนให้รู้จักโทษภัยของสารเสพติด ดูแลเรื่องการคบเพื่อน คอยส่งเสริมให้สมาชิกในครอบครัวใช้เวลาในทางที่เป็นประโยชน์ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ทุกคนในครอบครัวควรมีความรัก ความเข้าใจ และมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน โอ้ เมื่อสมาชิกคนใดมีปัญหาต้องช่วยกันแก้ไข หรือคอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ อีกแห่งหนึ่งที่สามารถร่วมกันป้องกันยาเสพติดได้ก็คือ โรงเรียนนั่นเอง ครูควรให้ความรู้เกี่ยวกับโทษและการป้องกันสารเสพติด ควรดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด ถ้าสังเกตพบนักเรียนมีปัญหาหรือพฤติกรรมไม่ดี ก็ควรเข้าไปซักถามหรือให้คำปรึกษา น้องๆ ฟังฮัลโลมาโชทางนี้นะ ครูกับนักเรียนควรช่วยกันจัดการรณรงค์ต่อต้าน เรื่องสารเสพติดให้นักเรียนและคนทั่วไปได้ทราบด้วยนะครับ น้องๆครับ นอกจากนี้ก็ยังมีชุมชนอีกด้วยนะ ที่ช่วยป้องกันปัญหายาเสพติดได้ สมาชิกในชุมชนควรช่วยกันดูแลและตรวจสอบความเรียบร้อย หากพบสถานการณ์หรือการกระทำที่ผิดปกติ ควรแจ้งเจ้าหน้าที่และรวมทั้งทุกๆคนในชุมชน ก็ต้องช่วยกันพัฒนาสิ่งแวดล้อมในชุมชนด้วยนะ สุดท้ายก็คือหน่วยงานราชการนี่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะน้องๆ ควรมีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโทษของสารเสพติดนะครับ ถ้าจัดการรณรงค์ต่อต้านสารเสพติดด้วยก็เยี่ยมไปเลย รวมทั้งต้องออกกฎหมายลงโทษผู้เสพและผู้ผลิตอย่างจริงจัง โอ้ ที่ไม่น่ามองข้ามคือจัดแหล่งออกกำลังกาย และลานกีฬาให้เพียงพอเพื่อประชาชนจะได้หันไปเล่นกีฬา และเมินยาเสพติดไปเลยไงล่ะ ความรู้เรื่องยาเสพติดที่ฮัลโลมาโชจะเพิ่มเติมให้น้องๆอีกก็คือ หากมีคนติดสารเสพติดเขาจะได้เข้ารับการบำบัดรักษา ที่โรงพยาบาลธัญรัตน์หรือสำนักสงฆ์ถ้ำกระบอกนะครับน้องๆ หรือหนทางการป้องกันยาเสพติดของทุกๆฝ่ายแล้ว ทุกๆคนต้องช่วยกันนะครับ ฮัลโลมาโชลาแล้ว สวัสดีครับ